สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ คืนเงียบเสียงเล่า รายการที่จะพาคุณดำดิ่งสู่ค่ำคืนมืดมิด กับเรื่องราวสุดสะพรึง ผม เต้ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับ คืนนี้รับรองว่าทุกคนจะต้องขนลุก เพราะเอ๋เพื่อนของผม มีประสบการณ์ที่เธอกล้าการันตีว่า จะเป็นเรื่องที่หลายคนไม่กล้าขับรถกลางคืนอีกเลย สวัสดีเอ๋
สวัสดีค่ะเต้ แล้วก็สวัสดีผู้ฟังทุกคน คืนนี้เป็นคืนพิเศษมากสำหรับเอค่ะ เพราะว่าจะได้มาเล่าเรื่องนี้ที่เอไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อนเลย
ปกติเราเห็นหน้าเธอยิ้มสดใสตลอด แต่วันนี้ดูเหมือนจะจริงจังกว่าทุกครั้ง
บอกตรงๆเลยเต้ พอคิดถึงคืนนั้น ขนลุกจนถึงตอนนี้ ทุกครั้งที่ขับรถผ่านป้ายนั้น เอยังรู้สึกใจหาย
เกิดอะไรขึ้นในคืนนั้นเล่าให้ฟังเลย
เรื่องเริ่มต้นเมื่อประมาณสองปีก่อนค่ะ เอ๋กับเพื่อนอีกสองคน ขับรถออกต่างจังหวัด อารมณ์แบบขับในคืนวันศุกร์ รถโล่งมาก จู่ๆก็ จี พี เอส ก็พาไปอีกเส้นหนึ่งที่ไม่คุ้นเคย เราก็คิดว่าตัดผ่านลัดหน่อยคงเร็วขึ้น
ฟังดูธรรมดา แต่จังหวะเนี้ยแหละ ที่คนฟังเริ่มไม่ไว้วางใจ
ใช่ค่ะ ตอนแรกวิวสองข้างทางยังพอมีบ้าน มีไฟถนนบ้าง พอขยับเข้าไปเรื่อยๆ นี่มันเริ่มเงียบกริบ ถนนเริ่มแคบ มีต้นไม้บังเต็มทิศ ทางข้างหน้าขาดขาดยุบยุบเหมือนไม่ได้ซ่อมมานาน ไม่มีบ้านคน ไม่มีรถสวนเลย
แล้วทำไมยังไปต่ออะเอ๋
ถามเพื่อนก็บอกว่า ไปต่อละกัน จะได้ไม่ต้องย้อนทาง แล้วตอนนั้น จี พี เอส ก็ดับ สัญญาณมือถือไม่มีสักขีด feel แบบหลุดออกจากโลกเดิมเลย
แล้วไงต่อ
เราขับต่อไปเกือบครึ่งชั่วโมง จนเห็นป้ายไม้ผุ เขียนชื่อหมู่บ้าน ด้วยลายมือ ปรากฏว่า หมู่บ้านโนนเงียบ ชื่อแปลก ๆ ที่ไม่เคยเจอในแผนที่หรือเน็ตเลย
ชื่อหมู่บ้านก็น่ากลัวแล้ว
ใช่ค่ะ พอขับเข้าไปในหมู่บ้าน เห็นบ้านเก่าๆเรียงกัน มีคนแก่ๆ นั่งมองอยู่หน้าบ้าน ทุกคนใส่ชุดขาวซีด ไม่พูด แต่จ้องรถเรา
ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างเอ๋
บรรยากาศมันเย็นเยือกอย่างบอกไม่ถูก เหมือนถูกจับตามอง แขนขาหนาวสั่น ข้างทางมีศาลเล็กวางเรียงกันเต็มไปหมด บางศาลมีดอกไม้แห้ง เหมือนไว้อาลัย ขนลุกเลย เราหยุดรถหน้าร้านของชำเก่าๆ ลงไปถามทาง แต่ไม่มีใครตอบ ได้แต่ยิ้ม แล้วก็กระซิบอะไรบางอย่างในภาษาที่เราฟังไม่ออก
เหมือนหนังผีเลย
ใช่ค่ะ เพื่อนที่ไปด้วยเริ่มขนลุก อยากกลับ แต่ทางมันวนเป็นวงกลม ขับไงก็กลับไม่เจอทางเดิม ถนนกลายเป็นดินแดง เหมือนเราวิ่งเป็นวงกลม เดินออกห่างจากรถ เสียงคนเรียกชื่อเอ๋ดังมาจากป่า ตรงกับชื่อจริงด้วย ไม่มีทางมีใครรู้ชื่อนี้
จำเสียงนั้นได้ไหม
เป็นเสียงผู้ชายแก่ๆ แหบพร่า เหมือนกระซิบข้างหู แต่เพื่อนหันไป ไม่มีใครเลย ระหว่างที่ทุกคนกำลังจะร้องไห้ มีคุณยายคนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้ๆ มองหน้าเราแบบนิ่งมาก แล้วส่งซองกระดาษเล็กๆให้ บอกแค่ว่า อย่าอยู่ที่นี่หลังพระอาทิตย์ตก
แล้วทำไงต่อ
เรากระโดดขึ้นรถทันที ขับวนไปทุกทาง แต่เจอแต่ทางตัน บ้านคนก็เหมือนเดิม เหมือนเราขับวนเป็นวงกลมไม่จบสักที
ใจเต้นแรงมาก ไปต่อยังไง
ในที่สุดก็หาทางออกจนเจอถนนใหญ่ แต่มองกระจกหลังอีกที ก่อนจะผ่านป้ายหมู่บ้าน มีร่างตะคุ่มตะคุ่มสามสี่คน วิ่งตามหลังรถ ตะโกนเสียงหลง เสียงนั้นคือเสียงที่เรียกชื่อเอ๋เมื่อกี้
สุดท้ายเจอบ้านนั้นอีกไหม
พอเปิด จี พี เอส กับมือถือใหม่ ไม่มีหมู่บ้านนี้อยู่ในแผนที่อีกเลย ถามคนแถวนั้น ไม่มีใครเคยได้ยินชื่อหมู่บ้านนี้
จำได้ไหมว่าคุณยายพูดว่าอะไร
อย่าอยู่ที่นี่หลังพระอาทิตย์ตก
จนทุกวันนี้เอ๋ยังเก็บซองกระดาษนั้นไว้ข้างหมอน ไม่เคยกล้าเปิดดู เรื่องจริงของเอ๋คืนนี้ขอบคุณมากสำหรับประสบการณ์สยองสุดขีด
ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกคนผ่านค่ำคืนนี้อย่างปลอดภัย
คืนนี้หลับฝันดี ถ้ายังแน่ใจว่าคุณหลับอยู่บนโลกใบเดิม กลับมาฟังคืนเงียบเสียงเล่าได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า ราตรีสวัสดิ์ครับ